คนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้สำเนียงไม่ได้ว่ะ
ม็อบ
มอบมอบ ถามอีกรอบคนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้ต้องตอบอย่างนี้ดิ
ไม่ตอบอ่ะ
คนไทยแน่นอน
ตอบอ่ะ
คนไทยแน่นอน คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
เฮ้ย
พามาก็ทามาทางอะไรชายแดนพม่าวะ
มึงมาทำอะไรชายแดนพม่าวะ
ฮะ มาทำอะไรเนี่ยเขตแดนพม่าเนี่ย
ฮะ มึงเป็นทหารหรือเป็นคนธรรมดาเนี่ย
เป็นทหารครับ
เป็นทหารมาลาดตระเวนเหรอมาลาดตระเวนเหรอ
เอาทหารทหารมึงเป็นทหารยังไง
มาลาดตระเวนเหรอ
เนี่ยมึงมาลาดตระเวนหาข่าวมึงมาจับกูแล้วกูกำลังส่งยาบ้าเนี่ย
เออ นี่ตาด้าแล้วเนี่ยนี่ตาด้าโคพม่าเนี่ย
ฮะ
ข้าเขตแดนพม่ามาได้ไงเนี่ยฮะ
อ่ามึงเป็นคนธรรมดาเป็นประชาชนแถวนี้หรือเป็นทหาร กูไม่ชอบทหารอ่ะ
เป็นประชาชนหรือทำเป็นประชาชนธรรมดาหรือเป็นทหาร
ประชาชนธรรมดาครับ
มาทำอะไรดึก
ทำไมมึงแต่งตัวคล้ายทหารวะ อ่ามึงทำไมมึงแต่งตัว
ลักลอบเข้าชายแดนครับ
ฮะ
ลักลอบเข้าชายแดน
แล้วเรามึงเป็นอะไรมึงจะไปทำงานก่อสร้างที่บ้านกูเหรอ
ครับ
เฮ้ย
เออปกติบ้านกูต้องไปบ้านประเทศไทยมึงนะ
พม่าแรงแรงงานปีตาด้าประเทศไทยนะ
เออทำไมไทยต้องไปต่างด้าววะ
ฮะ
ไอ้มึงมาหาของป่าหรือเปล่าในป่าเนี่ย
เราแต่งตัวพรางเหมือนมือสไนปงสไนเปอร์เลยดิฮะ
ไอ้มันดื่มน้ำยังมันดื่มน้ำยังเนี่ยมันดื่มน้ำเนี่ยเอาน้ำมันดื่มก่อนนะ
ไงไงไง
เอาน้องไงน้องไงน้องไงมันแต่งตัวคล้าย sniper มันเป็นทหารหรือเปล่า
อาบะอาบะอาบะ
มันมาหาข่าวหรือเปล่าวะถ้ามันอ้วกก็ให้เพื่อนมันแดกนะ
นาลายานาลายาพม่านาลายา
เออนั่นไงพม่าแล้วจ่าไหมเนี่ย
นาลายา
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้ใช่หรือเปล่าล่ะ
สรุปมาทำอะไรชายแดนพม่าวะ
หาของป่าครับ
หาของ
ได้อะไรแล้วได้อะไรแล้ว ได้อะไรแล้ว
ยังไม่ได้เลยครับ
ไอ้ไม่ได้ไม่ปล่อยไม่ได้ไม่ปล่อย
หาอะไรตั้งใจมาหาอะไร
ตั้งใจมาหาอะไร
ตั้งใจมายิงหมูป่าครับ
โอ้ยไทยเดียวกันไทยเดียวกันไทยเดียวกันโอ้ยไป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 โอ้ยโอ้ยอย่าด้วยอย่าดังๆไอ้ คนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้สำเนียงไม่ได้ว่ะ
ม็อบ
มอบมอบ ถามอีกรอบคนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้ต้องตอบอย่างนี้ดิ
ไม่ตอบอ่ะ
คนไทยแน่นอน
ตอบอ่ะ
คนไทยแน่นอน คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
เฮ้ย
พามาก็ทามาทางอะไรชายแดนพม่าวะ
มึงมาทำอะไรชายแดนพม่าวะ
ฮะ มาทำอะไรเนี่ยเขตแดนพม่าเนี่ย
ฮะ มึงเป็นทหารหรือเป็นคนธรรมดาเนี่ย
เป็นทหารครับ
เป็นทหารมาลาดตระเวนเหรอมาลาดตระเวนเหรอ
เอาทหารทหารมึงเป็นทหารยังไง
มาลาดตระเวนเหรอ
เนี่ยมึงมาลาดตระเวนหาข่าวมึงมาจับกูแล้วกูกำลังส่งยาบ้าเนี่ย
เออ นี่ตาด้าแล้วเนี่ยนี่ตาด้าโคพม่าเนี่ย
ฮะ
ข้าเขตแดนพม่ามาได้ไงเนี่ยฮะ
อ่ามึงเป็นคนธรรมดาเป็นประชาชนแถวนี้หรือเป็นทหาร กูไม่ชอบทหารอ่ะ
เป็นประชาชนหรือทำเป็นประชาชนธรรมดาหรือเป็นทหาร
ประชาชนธรรมดาครับ
มาทำอะไรดึกๆ
ทำไมมึงแต่งตัวคล้ายทหารวะ อ่ามึงทำไมมึงแต่งตัว
ลักลอบเข้าชายแดนครับ
ฮะ
ลักลอบเข้าชายแดน
แล้วเรามึงเป็นอะไรมึงจะไปทำงานก่อสร้างที่บ้านกูเหรอ
ครับ
เฮ้ย
เออปกติบ้านกูต้องไปบ้านประเทศไทยมึงนะ
พม่าแรงแรงงานปีตาด้าประเทศไทยนะ
เออทำไมไทยต้องไปต่างด้าววะ
ฮะ
ไอ้มึงมาหาของป่าหรือเปล่าในป่าเนี่ย
เราแต่งตัวพรางเหมือนมือสไนปงสไนเปอร์เลยดิฮะ
ไอ้มันดื่มน้ำยังมันดื่มน้ำยังเนี่ยมันดื่มน้ำเนี่ยเอาน้ำมันดื่มก่อนนะ
ไง
เอาน้องไงน้องไงน้องไงมันแต่งตัวคล้าย sniper มันเป็นทหารหรือเปล่า
อาบะอาบะอาบะ
มันมาหาข่าวหรือเปล่าวะถ้ามันอ้วกก็ให้เพื่อนมันแดกนะ
นาลายานาลายาพม่านาลายา
เออนั่นไงพม่าแล้วจ่าไหมเนี่ย
นาลายา
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
ไอ้ใช่หรือเปล่าล่ะ
สรุปมาทำอะไรชายแดนพม่าวะ
หาของป่าครับ
หาของ
ได้อะไรแล้วได้อะไรแล้ว ได้อะไรแล้ว
ยังไม่ได้เลยครับ
ไอ้ไม่ได้ไม่ปล่อยไม่ได้ไม่ปล่อย
อะไร หาอะไรตั้งใจมาหาอะไร
ตั้งใจมาหาอะไร
ตั้งใจมายิงหมูป่าครับ
โอ้ยไทยเดียวกันไทยเดียวกันไทยเดียวกันโอ้ยไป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 โอ้ยโอ้ยเอียด้วยเอียดังๆเอ้ยทำไมมันเสียงเบาจังเลยวะ
วิ่งอย่างไรอะไรวิ่ง วิ่งไม่เหรอไม่เหรอ
หมอบหมอบตรงนี้หมอบตรงนี้หมอบตรงนี้เอาเฮียเฮ้ยชุดเฮียอะไรเนี่ย
น้ำแข็ง
ลุก
มามาก่อนเอาน้ำแข็งมาก่อน
ลุกลุก ลุกกูบอกน้ำแข็งอะลุก
ไอ้มึงเต้นมึงเต้นให้กูดูก่อนมึงเต้นให้กูดูก่อนมึงจะเต้นท่าไหนก็ช่าง
เสาเสาเสา
อ่าดูเสาดูเสา
โอ้ยอีอ่ะอามึง
วันทูที่หนึ่งสองสามโยโยโยอาจะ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 ปักปึงปักปึงปักปึงปักโยโยโยไอ้หมอบหมอบก่อนอะไรหมอบก่อนหมอบก่อนหมอบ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 
เอ๊ะ ไอ้นั่นน่าเต้นเนาะ
เอามึงช้าจังเลยทำไมไม่หมอบเนี่ยบัดนี้หรือเปล่าวะ
ครับอะไร
เออครับอะไรนะทำไมครับอ่ะ
ชุดชุดอะไรนะครับจ่า
ไอ้มึงช่วยอะไรของมึงเนี่ย
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
ชุดว่ายน้ำค่ะ
เอาช่วยแม่น้ำเล
บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์
ยเอานอนหงาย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 โอ้ยไอ้พวกนี้โอ้ย
บริสุทธิ์
สร้างขวัญและคำกำลังใจอ่ะตูดมาตูดมารู้จักตูดไหมรู้จักตูดไหมตูดมา
เออ
เออให้มันอยู่ใกล้ๆพอพอพอเอาชิดกันเข้ามา โอ้โห ผู้หญิงอะไรทำไมมันหมายดอกจังขนาดนี้
ตัดส่งให้ความจริงเลยม็อบ
หมอบหมอบหมอบไม่เอาไม่อยากดูแล้ว
ม็อบ
ชอบชอบชอบชุดนี้ว่ะ
ชอบชุดนี้
มาทำอะไรยำไม่ยังอ่ะ
คู่ที่เท่าไหร่เนี่ยคู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ยำ เนื้อคู่ที่อะไร
ไม่ทราบครับเขาให้แต่งตัว
ไม่เคยแต่ง
อ้าว
มาเลยครับ
จุดปล่อยตัวครับจุดปล่อยตัวครับจากสถานีที่หนึ่งครับผมชอบชุดนี้มากเลยชุดว่ายน้ำครับผมขอบคุณครับทำให้ผมขึ้นมากเลยวันนี้ตึกๆเลย
เอา เอานอนไง สถานีที่หนึ่งนะครับสถานีทดสอบขวัญบัก อ่า
อย่าตอบมั่วนะต้องตอบไม่ถูกนะจะได้ผ่านผ่านเร็วๆ
เออว่ะชุดนี้มันดูดีว่ะ
เข้าท่าว่ะ
มีหัวนมเลย ยังมึงไม่ทำนมนะ มีอะไรบ้างเอ้าวัตถุดิบ
มะนาว
มะนาวหนึ่ง มะนาวหนึ่ง
เกลือ
เกลือสอง
พริกผง
ผงสาม
เฮ้ย
อาบัก
กูต้องใส่สติ๊กเกอร์แล้วละบาทเนี่ย
ต้องตอบถูกแควไปเลยอ่ะ
บีครับ
อุ้ย
อาบีเฮ้ย
ลุก ลุก
เฮ้ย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 
ให้เวลา
รู้รู้ได้ไงว่าบีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันกินก่อนมันจะแค้นมันจะแค้นรู้จักมันแค้นไหม
ไม่รู้อ๋อสูงกันมั้
แชทเหรอแชทเหรอ
เออ คนอะไรสวยจังเลยสองคนเนี่ยไปเข้าป่าไปไปเข้าป่าด้วยกันไป
อาบัก อ่ะมันคือปัญญำอื่นก่อน
เกิดเนี่ยมึงจะไปคายออกบ่
มึงจูบปากกันเนาะ
มึงจูบปากอะไรมึงจูบปากจูบบุกเอ้ยเดี๋ยวมึงทำท่ามึงปากคาดิทำท่าดื้อได้มึงกินขึ้นได้ไหมมึงทำไมเออทำไมดิเออมึงทำไมดิ
เอาอ่ะ อีห่าเอ้ยไม่ได้กัน เอา จุบจุบจุบเซ็กซี่เซ็กซี่แอดดักแอดดักแอดดัก
เออจังสิอาจารย์
เอาอย่ามึงเอา
กูอยากให้พ่อกับเมียมึงเห็นดิ
ไปดัน
เออไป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 
ดัน ไม่ดีมึงมึงมาคู่กันอ่ะ
เอาทำไมไม่รอบัดดี้มาเข้ามานี่เข้ามาอีก
มานี่ มานี่
เข้ามาหมอบ
ม็อบ
คนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่า
หมดไปครับ
คนไทยแน่นอน
อ้าวไม่ใช่นั่นแหละ
คนไทยหรือเปล่า
อ้าวมันไม่รู้จักสัญญาณผ่านมา
คนไทยแน่นอนคนไทยหรือเปล่า
หมดได้แน่นอน
แน่นอน
เฮ้ยสำเนียงไม่ได้ไม่ใช่คนไทยนี่แหละไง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 นั่งไงนั่งไง
ตรงนี้ยังไม่ได้ คนไทยเปล่า เฮ้ยมึงนอนไงมึงไม่ไปด้วยกันเหรอเฮ้ยบัดดี้อะไรวะ
เอาขยับมาหาขยับมาหาดิ
ขยับนี้ขยับนี้
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยมึงก่อสร้างหรือเปล่าทำไมซกมกอ่ะรายงานตัวให้ฟังหน่อยสิแบบรายงานแบบนอนไงแหละ
มาทำอะไร
ครับผมพลทหารกิติชัยเกตแพง
มาทำปลื้อ
มาทำอะไร
มาทำอะไร อ่ะตอบไม่ตอบ ไม่ตอบอีก
มันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่า
ฮะ มาทำอะไรดึกๆเดินๆฮะ มาทำอะไรเอา
ครับ
ฮะ เอา
เอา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 ด่านนี้คือด่านอะไร
เอาม็อบม็อบม็อบ เจ้าที่มังนะ พอมาทำอะไรมาทำอะไร
ผมพลทหารณัฐพลไวยสงฆ์มารับการฝึกการทดสอบกำลังใจครับ
เอ้ยกำลังใจอะไรเนี่ย
มาไง มาไงมาไง
นอนไงนอนไงนอนไงมัน
ไอ้น้องไงมึงก็ไปด้วยกันดิ
ไอ้มันไปคนละข้างเห็นไหมเนี่ยมันไม่รักกันเนี่ย
ไอ้บัดดี้ไอ้อืมด่านที่หนึ่งนะครับด่านทดสอบขวัญกำลังใจ
นะ
ด่านลิ้มรสนะครับ
ตอบให้มันตรงนะ
มีอาหารให้กินหนึ่งอย่างนะครับ
อย่าตอบมั่วนะครับ
แล้วจะให้ตอบว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ถ้าตอบผ่านง่ายๆก็จะให้ผ่านง่ายๆนะครับ
ถ้าตอบผิดลงนรกนะครับ
อ่าเราลงนะครับรู้จักนะนรกมีอะไรบ้างรู้จักไหม คนไทยหรือเปล่า อ่าตอบสัญญาผ่านไม่ได้จัดหนักๆคนไทยหรือเปล่า
เรียกกินดิเรียกดิเรียกดิ
คนไทยแน่นอน
เออมึงภาษามึงไม่ได้เลยคนไทยแน่นอนคนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
คนไทยแน่นอน
นี่
ไปเรียนมาใหม่
มาทำอะไรมาทำอะไรขีดอะไรพม่ามาทำอะไรดื้อๆนะ ฮะม็อบม็อบ มาทำอะไรดื้อๆมา
มึงเป็นทหารที่ไหนเป็นทหารที่ไหนเนี่ย
ฮะ
มาหาเห็ดครับ
ฮะ
มาหาเห็ดครับ
มาหาเห็ด
ครับ
ทำไมมาหาเห็ดอ่ะ
อย่างน้อยนี่เนาะเดี๋ยว
ไม่โอ้โหทีมระเบิดด้วย
ม็อบม็อบ หมดแล้ว มีอะไรบ้างวัตถุดิบที่กินไปเมื่อกี้มีอะไรบ้าง ฮะ
ถ้าตอบมั่วโดน
เงียบเงียบเงียบ
มะนาวครับ
เอ้ยถูกถูก
วันนี้หนึ่ง
พี่ครับ
อีกสอง
เอาถูกเอา เอาน้ำมันมันกลืนลงคอไม่ได้ละงานงานไงเอาน้ำมันแดกน้ำมันแดกกัน
มันเป็นสไนนี่ฮะ
ฮะ พวกนี้ศัตรูเราแน่นอนเลยเนี่ย
เอามาลิเอามาลินะเอามาลิ
เออน้ำมาเล็ด
ไม่ได้ไม่ได้มองนี่ไม่ได้มองนี่
อ่าอ้วกได้แต่เพื่อนต้องแดก อ้วกได้แต่เพื่อนต้องแดก
หาว่า
อะไร เอาดิเอาดิเอาดิเอาออกดิ
คือคืออะไร
อะไรอะไรเช็ดต้นไม้ติ
ซอสครับ
ซอสซอสอะไร
ซอสอะไรซอสอะไรมึงคืนลง
ซอสกินกับข้าวเหรอ
ซอสมึงยังอึซอสมึงยังอึไม่ตอบอีก
อะไร
น้ำปลาครับ
เฮ้ย
อ้าวมั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้วเอาเอาน้ำเอาน้ำล้างปากน้ำล้างปากน้ำล้างปากมันน้ำล้างปากมัน
เนี่ยมันล้างปากเลย อ่า
มันต้องมาสืบเบียร์ปลอมกูแน่นอนเลยเนี่ยกูลงผลิตโรงงานเบียร์ปลอมเนี่ยทหารไทยเนี่ย
อ่า เอ้ย
ฮะ มึงเข้ามาทำไมประเทศกู ฮะ
มึงจะมาสื่อข่าวหรือเปล่าฮะ มาหาข่าวเหรอ
ไม่ครับ
สรุปเป็นทหารหรือเป็นชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านครับ
เอาชาวบ้านทำไมแต่งตัวให้ทหาร
ยืมสุดพอมากครับ
ว้ายว้ายพองเป็นทหารบอกว่าเ
เฮ้ย
ครับ
ฮ้ยบอกภาษาเขาดีกว่ามึงมาทำอะไรในป่าเนี่ย
หลงทางมากครับ
หลงทางมา
มาทำอะไรที่หลงทาง
มึงไม่ได้มาหาเห็ดติ ในป่าไม่ยังเป็นทหาร โอ้โหกูบอกขนาดนี้แล้ว
มี
เห็ดหน่อไม้ครับ
เอากูเนี่ย ฮะ
หน่อไม้
ครับ
หาหน่อไม้
ครับ
ครับ
หาหน่อไม้ไปเห็นยังไปอ้อมบ่
เอาไปแจงครับ
โอ้ไปแกงเอาไปให้เดียวกันไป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 
ลุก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 
เอ๊ะ
เอียเอียดังๆเอียดังๆ
คือนี่ไปน้ำ นะครับ นี่เอาไปสถานีที่สอง
เออมึงฝากมึงไปฝากจ่าจ่ากัดจ่ากัดด้วย
จากการรับ
เอียดังๆเอียดังๆจ่ากัดครับส่งเคอรี่ส่งของมาฝากครับไปเอีย
เย้เย้เย้
ไปดิไปดิโอ้โห
ไปไป
แอร์บอลสนตีได้นะ
เดี๋ยวเอาวันนี้
เออแอร์บอลเลยวะ
ไปเลยไป
ฮะ
วับวับเนี่ยบอลเนี่ยเสียงดัง
แอร์บอลเลยวะแอร์บอลแล้วเสียงดังจังเลย
มือขัดหลังมือขัดหลังเจ้าที่บังหน้า
กูรู้จักแต่ช่างแอร์ในตำนานนะกูไม่รู้จักแอร์บอล
นี่จากแต่แอร์กี่ เฮ้ยมึงขี่หัวบัดดี้มึงอยู่แล้วพอ
ไม่รอกันเลย ไม่รอกันเลย กูรู้จักแต่ช่างแอร์ในตำนานมึงรู้จักแอร์บอลอ่ะ ปัจจุบันครับต้นเตี้ย
เดี๋ยว
อึ๊บ
เฮ้ยของแคว
รายงานตัว
ผมโบราณโบราณเสปี ขออนุญาตทำต่อสถานี
ม็อบ ฟังไง อ่าเห็นไหมขนาดไงก็ไงคนละทางเขาเนี่ย
เอาด่านที่หนึ่งนะครับสถานีทดสอบ การลิ้มรสนะครับ จะมีอาหารให้ทานหนึ่งอย่างนะครับแล้วจะถามว่าในวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับที่ให้กินไปถ้าตอบถูกนะครับผ่านด่านถ้าตอบผิด
ตอบตอบมันได้นะ
มีบทลงโทษครับ
ครับ
เอาแบบ อ่ะ
อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ ให้ตอบไม่ถูกแล้วจะได้ยืดไปถ้าตอบไม่ถูกนรกนะครับ
เคี้ยวกินเลย อาหารมันไม่น่ากลัวหรอกคุณกินแล้ว
ตอบ
มีอะไรบ้าง
เอา
น้ำตาลเกลือมะนาวครับ
เฮ้ย
ฮะมีน้ำตาล
น้ำตาลเกลือมะนาวครับ
มีน้ำตาลไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
เอา
มีอะไรบ้างนะ
พริก
เกลือพริกหนึ่งเกลือสอง
เกลือ
เอาลองลองเอาเอาเอาน้ำน้ำรองคอน้ำรองคอน้ำรองคอ
มะนาวครับ
อี
น้ำรองคอกัน
ผมไม่รู้มึงซวยอะ
อ้วกได้แต่เพื่อนต้องเลีย
อะไร
อะไรอันสุดท้าย
น้ำปลาครับ
เฮ้ย
อ้าวมั่วอีกแล้วบอกแล้วอย่ามั่วอย่ามั่ว
เนี่ย
หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์
อาปาก
ซอสครับ
ฮะ
เอา
ซอสครับ
น้ำรองคอน้ำรองคอเอาลงเบียร์ลงเบียร์ผลิตห่อลงคอ
มาทำอะไรดึกๆวะฮะ
เป็นทหารหรือเปล่าเนี่ย อ่าเป็นทหารหรือเปล่าเนี่ย เป็นทหารหรือเปล่า
เป็นครับ
ครับ
เฮ้ยทหารมาอะไรพม่าเนี่ยกูอยู่เขตชายแดนพม่าเนี่ย
เขตแดนเขตเขตชายแดนพม่านี่มามาทำอะไร
มึงเป็นทหารไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ้าวกูบอกแล้วกูไม่ชอบทหารไทยกูลงกูลงผลิตเบียร์กับยาบ้าไงหมอแบบนี้หมอแบบนี้
ป๊อปป๊อป ป๊อป มาทำอะไรวะทหารมาชายแดนทำไมมามามาตรวจตระเวนเหรอฮะ
ฮะมึงจะมาจับกูเหรอ
ฮะ ข้างหน้านี่ข้างหน้าโขยาบ้านี่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ฮะ
คนทหารหรือว่าประชาชนทั่วไปวะ
ผมไม่รู้ครับผมมาคนเดียวครับ
เฮ้ย
เอามาคนเดียวเฮียอะไรมึงอยู่สองคนนะเอ้ย
มาดิอ่ะมาดิอ่ะมาดิอ่ะมาดิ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 
เอาละโกหกกูแล้วเอ้ยหน้าด้านปากสมองครับต้นเตี้ยมันโกหกแบบหน้าด้านเลยมาสองคน
เอ๊บ
เออมึงตอบกูใหม่แล้วแล้วมึงเป็นประชาชนหรือเป็นทหาร
เป็นประชาชนหรือทหาร
เป็นประชาชนหรือเป็นทหาร
ได้ครับ
ประชาชนมาทำอะไร
ฮะ ทำไมแต่งตัวคล้ายทหารจังเลย
มาเก็บเห็ดครับเฮ้ยมาเก็บเห็ดไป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 
มาโอ้ยไปเก็บเห็ดโอ้ยไทยเดียวกันโอ้ยไทยเดียวกันหามือไปแม่ไปแม่ไปแม่ไทยเดียวกันตัวนี้ไปแม่แย่ดังๆแย่ดังๆ
ไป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 เร็วเร็ว โอ้ยไปเยี่ยมนะเนี่ย
เฮ้ย แต่มันเงียบจังเลยวะสองคนนี้วะ นอนไงนอนไงนี่ รายงานตัวกูฟังนี่แบบไงไงเนี่ย
ครับผม พลทหารณรงค์ศรีอ่อน
มาทำอะไร
ขอ
มาทำอะไร มาทำอะไรไม่ตอบมาเลยฮะ
กับผมพลทหารอดิศรสิบุมาขอ
ขออะไรขอขี้ขอเยี่ยว
ขอ มาขอทดสอบ การฝึก
ขออนุญาตเข้าน้ำเหรอฮะ
มาขอเข้าทดสอบการฝึกขวัญและกำลังใจครับ
เออ สถานที่หนึ่งนะครับสถานีที่หนึ่งสถานีริมรถ จะมีอาหารให้ชิมหนึ่งอย่างนะครับ จะถามวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างถ้าตอบถูกผ่านด่านถ้าตอบผิด มีบทลงโทษครับ
ครับ
อย่ามั่วนะเอาถวยมันถูกๆนะมึงรู้จักมหาโจรไหมนะมึงเห็นมหาโจรไหมนั่งอยู่นะ ฮะ
ครับ ครับ
อ่ามึงรู้จักหัวหน้ากูไหมนะ
อาปาก อ่าอ่าโอ้ยอ่า อ่า
ตอบให้มันถูกนะอย่าตอบมั่วนะ
อ่า อ่า อันนี้
อ้าแบบไหนวะอ้าอ้าอ้าบอกหรือว่าอ้าแบบไหน
เอา
เอาคนละอ้าเลยไหม
มีอะไรบ้าง อีกหนึ่ง
มะนาว
เอาสอง
เอาสอง
กะปิ
เฮ้ย
เฮ้ยมั่วเนี่ยมั่วเนี่ยบอกอย่ามั่วเอานะไอ้ไอ้ไอ้เอาไฟเขียวไฟเขียว
ข้าวอ่ะ
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว
ข้าวอ่ะ
ข้าวกะปิข้าวกะปิล้างคอล้างคอล้างคอ
อาปากนม
อ้วกได้นะแต่เพื่อนต้องกิน
อ่ะไอ้สีอ่อน
แค่นี้ก็ผ่านด่านไม่ได้เลย
มันคืออะไรมันคืออะไร
สงสัยว่าตอบไม่ได้เอาน้ำน้ำน้ำเอาน้ำรองน้ำรองน้ำรองรู้จักน้ำรองไหม
แช่นไหมแช่นไหมอาปาก แช่นหมดแช่นกินน้ำ เออ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ มาทำอะไร เดินเดิน ฮะ เดินเดินมาทำอะไร
มึงเป็นทหารใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับ
เออทหารค่ายไหนวะ
เฮ้ยกองบินยี่สิบสามครับ
พร้อมมั้ง
ที่ไหนของพี่สามหนองคายบ่
ครับ
อุดรครับ
อ้าวมาบางนั้นครับบางนี้อุดรสรุปมันที่ไหนวะ
ที่ไหนมึงมาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหม
อ่าสรุปที่ไหนเนี่ย
มาดีกันเปล่าเนี่ยฮะ
ครับ
ครับ
ปากฉมวกครับต้นเตรียม
มาดีกัน
อึ๊บ
ขาตึงดิ
สรุปเป็นทหารใช่ไหม
ครับ
เป็นทหารมาทำอะไร
มึงมึงข้ามมาทำไมชายแดนพม่าเนี่ย
ฮะ ปีตาหน้าหรือเปล่าฮะ
อ่ามึงข้ามมาทำไมชายแดนพม่าเนี่ยฮะ
ฮะ ว่าเพเดอซิซอนนะตะนอเตตะลี
มึงจะมาจับเหล้า สุราที่กูสร้างขึ้นด้วยตัวเองเหรอ
ฮะมามาขโมยสวนสุราหมักไงฮะ ฮะ
เออมึงเป็นชาวบ้านหรือเป็นทหาร
ทหารครับ
ครับ
เป็นทหารเป็นทหาร
อ้าวทหารจัดการมันแดกมันแดกมันแดกมันเออ
ลาดตระเวนเหรอลาดตระเวนเหรอ
มึงลาดตระเวนหาข่าวใช่ไหม
มาทำอะไร มาทำอะไร
มา
มา
ทดสอบ
ไอ้กูบอกแล้วกูเกลียดทหารไง
มาทดสอบอะไรที่ชายแดนฮะพม่าเนี่ยฮะ
เป็นชาวบ้านหรือเป็นทหาร
ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านมาทำอะไร
อ๋อชาวบ้านนอนไงชาวบ้านนอนไงชาวบ้านนอนไงเออชาวบ้านนอนไง
ชาวบ้านมาทำอะไรชาวบ้านมาทำอะไร ชาวบ้านมาทำอะไร
มา
มาทำอะไรในป่าเนี่ย
มา ทดสอบการฝึกครับ
มาขายดี
อ้าวมาฝึกอะไรชาวบ้านมาฝึกอะไรแถวนี้อ่าชาวบ้านมาฝึกอะไรแถวนี้
บอกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทดสอบความกำลังใจชายแดนมึงมาทดสอบอะไรอยู่ชายแดนวะ
อ่า อ่า
ฮะ
อ่ามึงมาชาอะไรอยู่ชายแดนกูเนี่ยฮะ
มาเป็นชายแดนพม่าโคตาได้เนี่ยเขาอยู่กันเนี่ยฮะฮะมาฆ่าประเทศพม่าทำไม
อ่า ไหนบอกเป็นชาวบ้านมึงมาหาอะไรในของป่าเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
มาตัดไม้ครับ
อ๋อแต่ไม่โอ้ยมาใส่ด้วยกันเฮ้ยข้าข้าไปทำกันไปดิไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยหมวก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 เฮ้ยหมวกหมวกหมวกใครบ้างวะเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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 รวยแล้วอย่าลืมกูนะรวยแล้วอย่าลืมกูนะ
ไปเกีย เกีย เกียไปเกียเกียไปเกีย
กวางผู้กวางเด้ผู้กวางเด้ยังไงมัน
มาทำอะไรมาทำอะไรชายแดนฮะ มาทำอะไรชายแดนพม่าฮะ ฮะมาท่าตะบีเหรอ ฮะ
เอาครับ
มาท่าตะบีเหรอ
ผู้กองดีทำไมเดินอย่างไงผู้กองดีอ่ะ
บาดครับ
มันมันบาดขาใช่ไหม
เอา มือไปหลัง ก็ทีข้างหน้าไป
ไอ้มึงหัวเราะเหรอมึงหัวเราะเหรอ
ชอบใจชอบใจมีคนชอบใจ
เออนอนไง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 
มีคนชอบใจ น้องหา น้องหามาทาละ
มึงต่อเลยมึงฟังภาษาพวกกูไม่รู้เรื่องนะมึงต่อแช่
มาทาละ โคทาหรือเปล่า
ไหนครับ
เอายังไงมันจำรหัสผ่านกูไม่ได้อีกแล้ว
โคทาโคทามามาทาชายแดนพม่าฮะมาทาชายแดน
มึงลองพูดดิขอใช้แน่นอน
คนไทยแน่นอน
เออเนี่ย
โคทาหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
แน่นอน
ปั๊บปั๊บ
เออ
มาทำอะไรชายแดน อุ้ยมาทำอะไรชายแดน ไม่ต่อ นะเป็นประชาชนหรือเป็นทหาร เป็นประชาชนธรรมดาหรือเป็นทหาร
เป็นทหารครับ
เอาเป็นทหารเป็นทหาร
เป็นทหารเป็นทหารมามาลาดตระเวนเหรอมาหาข่าวเหรอ
เป็นทหารปากฉมวกได้ไหมปากฉมวกเข้าไป
ไปหมดเต็ม
เริ่ม
เอ๊บ มาทำอะไรชายแดนเป็นทหารเหรอ เป็นทหารหรือเป็นประชาชนธรรมดา
เป็นทหารที่ไหน เป็นทหารที่ไหนครับผม เอาตอบไม่ได้ผักนี้แหละเป็นทหารที่ไหน
แถวนี้ครับ
แถวนี้แถวนี้ไม่มีใครทหารบ้านกูเองนั่นไง
มาทำอะไรชายแดน
เป็นคนไทยหรือเปล่า
คนไทยแน่นอน
คนไทยแน่นอน
เอ้ยเอาเอาเอาทดสอบขวัญและกำลังใจดิ
เอาด่านที่หนึ่งนะครับด่านลิ้มรสนะครับ
อย่าตอบมั่วนะถ้าตอบมั่ว ลงลงนะ
โอ้เกือบหนึ่งแล้ว ชิมหน่อยดิทำเนี่ย อ่ะ คิดแล้วตอบถ้าตอบถูกผ่านด่านนะครับถ้าตอบผิดมีบทลงโทษครับ
ครับ
มีอะไรบ้าง
นี่ครับอีกหนึ่ง
อ่าพริกอ่าพริกมาแล้วหนึ่ง
มะนาวครับ
มะนาวสอง
เอามะนาวสองเอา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 น้ำน้ำน้ำกินน้ำกินฝาเขียวฝาเขียวอย่าลืมฝาเขียวเวลาดื่ม
ลองคอลองคอ
อ้วกได้นะแต่เพื่อนต้องกิน
ถ้าตอบผิดมึงลงนรกอ่ะ
ไม่ต้องให้เยอะเปลือง อะไรอะไร สิบ
น้ำปลาครับ
อุ้ย
อ่านั่นไงบอกแล้วอย่ามั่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 ว
ม็อบ น้ำปลาเหรอ น้ำปลาบ้านมีฝาเขียวเหรอฮะ ฮะ มาทันไปชายแดน
เปลี่ยนจากเลียไปลงลิ้นได้ไหม
ฮะ ส่งโคข้าประเทศเหรอฮะ
ไม่ครับ
หรือว่ามาหาข่าวยาบ้า มาเก็บเห็ดหรือว่ามาทำอะไร
เอ้ยพวกกูยิ่งขายยาบ้าเยอะอยู่นะเบียร์เอาเบียร์ปลอมมันกินดิพวกกูผลิตเบียร์ปลอมเนี่ยเอาเบียร์ปลอมมันกิน
ฮะ เม็ดเหลาครับจ้ะ
เม็ดแล้วโอ้ยพลาดอีกแล้วสงสัยต้องผลิตผลิตเบียร์ปลอมใหม่แล้วแหละ
เอา มาทำอะไรชายแดน
สรุปมันเป็นเป็นทหารหรือเป็นคนธรรมดาวะ
คุณธรรมดาครับคุณธรรมดา
มาทำอะไรในป่าคนธรรมดา
เก็บเห็ดครับ
เอาเก็บโอ้ใช้ดูกันใช้ดูกันไปแม่ไปแม่ใช้ดูกันไปแม่เอียด้วยเอียด้วยไปแม่ไปแม่หนีแม่หนีแม่
ไปแม่ไปแม่เอาเห็นลำโพงเด้อเห็นลำโพงเด้อไปนั่นไป ไปนั่นเย้
เอียด้วยเอียด้วย